สวัสดีค่ะ พบกับ BMW by Tete นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับ นี่เลยค่ะ BMW ix3 นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเรามาไขข้อข้องใจเรื่องของภาษีรถยนต์ไฟฟ้ากันค่ะ ว่าคันนี้นะคะเจ้า ix3 คันนี้เนี่ยจะมีผลอะไรเกี่ยวกับภาษีรถยนต์ไฟฟ้าบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ สำหรับ BMW ix3 คันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ให้ออปชันเยอะที่สุดนะคะ ในรุ่นของ X3 ค่ะ ซึ่งก็ให้ออปชันเยอะมากกว่ารถที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปแบบปกติเลยนะคะ และราคาก็ยังต่ำกว่ารถที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะหลาย ๆ คนนะคะก็คงจะทราบกันอยู่แล้วสำหรับเรื่องของภาษีรถยนต์ไฟฟ้านั่นเองค่ะ มีข้อสงสัยนะคะที่หลาย ๆ คนถามเข้ามาว่า การซื้อรถ BMW ix3 คันนี้เนี่ยจะได้รับส่วนลดที่รัฐบาลเขาสนับสนุนหรือเปล่านะคะ ต้องบอกเลยว่า BMW ix3 คันนี้นะคะ เป็นรถที่นำเข้าจากประเทศจีนนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ได้โครงสร้าง CKD นะคะ เป็นรถที่ได้รับการยกเว้นภาษีนำเข้านั่นเองค่ะ จึงทำให้ราคาของรถ BMW ix3 คันนี้นะคะ ได้ราคาที่ต่ำมาก และก็ได้ออปชันที่เยอะมากๆด้วยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ใครที่กำลังรอเงินสนับสนุนหรือว่ารอส่วนลดจากรัฐบาลแล้วก็ไม่มีแน่นอนค่ะ บอกเลยนะคะ แต่ว่าคุณไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะว่ารถคันนี้นะคะ ราคาคุ้มค่าออปชันเยอะ และที่สำคัญเป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยล่ะค่ะ ค่ะ BMW ix3 คันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ามาด้วยขุมพลังนะคะ แรงม้าสูงสุดถึง 286 แรงม้านั่นเองค่ะ แล้วก็ให้แรงบิดสูงสุดถึง 400 นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ สังเกตดูจากหน้ารถก่อนเลยค่ะ เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้นั่นเองค่ะ กับกระจังหน้านะคะที่จะเป็นแบบปิดทึบแล้วนะคะ ซึ่งก็จะแตกต่างจากรถยนต์ทั่วไปค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เราสังเกตอีกหนึ่งอย่างก็คือจะเป็นโลโก้ของตัวรถ BMW ค่ะ ก็จะเป็นโลโก้ที่มีวงล้อมเป็นสีฟ้านะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่ในรถไฟฟ้าแล้วก็รถยนต์ที่เป็น plug-in hybrid นั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะต้องบอกเลยว่ารถ BMW ix3 คันนี้นะคะ สามารถที่จะชาร์จไฟแล้วก็วิ่งได้ถึง 460 กิโลเมตรเลยล่ะค่ะ แต่ใช้งานจริงนะคะ อาจจะไม่ถึงนะคะ สูงสุดที่เราเคยชาร์จกันเนี่ย สามารถวิ่งได้ถึง 370 กิโลเมตรเลยล่ะค่ะ เป็นการใช้งานจริงเลยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ ประหยัดมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับคันนี้ BMW ix3 รถพลังงานไฟฟ้า 100% คันนี้นะคะ มาพร้อมด้วยราคาเพียงแค่ 3.399 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ ชาร์จไฟ 1 ครั้งวิ่งได้ระยะทาง 370 กิโลเมตรนะคะ อันนี้เป็นค่าที่เคลมจากการใช้งานจริงค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมาพร้อมด้วยชุดแต่ง M Sport Package รอบคันค่ะ หลังคา Panoramic Glass Roof รวมไปถึงยังรองรับในส่วนของ Android Auto และก็ Apple CarPlay อีกด้วยนะคะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังได้ในส่วนของตัว Wireless Charging ค่ะ รวมไปถึงกล้องแบบ 360 องศานั่นเองค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เป็นฟีเจอร์หลักๆ ค่ะ เป็นระบบช่วยเหลือสำหรับผู้ขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวระบบ Driving Assist Reverse Assist รวมไปถึง Parking Assist ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้า 100%แบบนี้แล้วก็ iX3 คันนี้นะคะ ตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนค่ะ ด้วยราคาที่ไม่สูงเกินไปและก็ออปชันที่มาแบบครบครันเลยก็ว่าได้นะคะ และที่สำคัญไปยิ่งกว่านั้นเลยนะคะ สบายใจได้เลยค่ะ เพราะว่า BMW ของเรานะคะ มี BSI และ Warranty ให้คุณแบบไม่จำกัดระยะทางเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเลือกเป็นแบบ 4 ปีหรือแบบ 6 ปีก็ได้นะคะสำหรับ BMW ix3 คันนี้นั่นเองค่ะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังอยากจะเป็นเจ้าของรถ BMW ix3 คันนี้นะคะ ง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ สามารถที่จะโทรเข้ามาหาเต้ได้เลยที่เบอร์ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ถ้าหากว่าใครที่กำลังอยากจะทดลองขับ หรือว่าอยากจะดูรถจริง ๆ แบบนี้แล้วก็เข้าไปหาเต้ได้เลยค่ะ ที่โชว์รูม BMW อมรเพชรสาขารัชดานะคะ อยากได้แคมเปญดีและโปรโมชั่นโดนใจต้องที่ BMW by Tete เท่านั้นนะคะ และถ้าหากว่าอยากได้บริการดีๆ แล้วก็เต้มีให้คุณแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาของ BMW by Tete แล้วล่ะค่ะ พบกันได้ใหม่ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ